เอาละครับก็ สวัสดีคุณผู้ชม คุณผู้ฟังอีกรอบ <laughs> เราไม่ตัดนะครับเราไม่ตัด <laughs> วันนี้มาเป็นขยะนะครับ ขยะสังคม แว้นรถนะครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ เซกา เราจะไม่ขับเร็วนะครับเพราะว่า รถเราน่าจะเป็นน้ำมันลงไม่ทันเพราะว่าขับเร็วเกินไป เราหมดบอกตลอดทางเลยทุกคน ตอนนี้ก็ขับชิวๆนะครับ 80-90 ประมาณนี้ ก็ผมไม่รู้นะว่ากล้องผมมัน ต่ำลงหรือมันสูงอะไรคุณผู้ชมก็ ขออภัยด้วยมันอาจจะต่ำหรือมันอาจจะสูงอันนี้ก็ต้อง ขออภัยนะครับเพราะว่าผมมุมกล้องมันไม่เหมือนกันนะรถไม่เหมือนกัน มุมจริงๆมุมนี้อ่ะมุมที่ผมติดอ่ะ ถ้าขับ R6 อ่ะได้แล้วนะแต่พอมาขับ MSX อ่ะมันใกล้เข้ามาใช่ไหมมันก็เลยมุมมันไม่ได้ครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขตบึงโขงหลงแล้วนะครับ <laughs> จะเบิ้ลทำไมก็ไม่รู้ โอ้โหควันดำปีเลยทุกคน โหยิงท่อ แรงแรงแรง ข้างหน้านะเป็นบึงโขงหลง ภูเขานะภูเขาอะไรไม่รู้แต่สวยดีผมไม่รู้กล้องจับภาพได้ไหมนะ ก็เห็นอยู่ จะไปหาดคำดีไหมหรือจะไปไหนดี ไปแซ่ หาดคำหรือไป น้ำไว้ครับ โอ้ นึกว่าเพื่อนจะไปหาดคำแต่ที่ไหนได้ไปบึงโขงหลงนะครับ นี่มันจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> นั่งแซงนะครับ บึงโขงหลงมันตรงนี้มันจะเป็นทางเล็กๆนะครับเป็น ทางสี่เลนนะสี่เลนเขาจะตีเส้นสี่เลนไว้แต่ว่ามันเล็กมาก เราเลยครับทุกคน <laughs> ผมไม่รู้ทางไงมันบอกว่ามันจะพาไปบึงกาฬนะ อ้อมไปบึงกาฬแต่นั่นแหละไม่รู้ คือถ้าตรงไปข้างหลังเนี่ยมันไปบ้านแพงแล้วนะครับมันเลยแล้ว มันผิดมันต้องเลี้ยวตรงนี้ เราก็ตามเพื่อนไปเพราะเราไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยมาเนาะ จริงๆผมเคยมาบึงโขงหลงแต่ว่าผมไม่นี่ เห็นไหมทุกคนข้างหน้ารถเพื่อนผมมันท่อมันสัมผัสพื้นเลยนะ ผู้สาวนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูสาว นั่นแหละประมาณนั้นดูแค่นั้นพอนะครับวันนี้เน้นมาขับรถซิ่ง วันนี้มาเป็นขยะกวนเมืองหนึ่งวัน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับที่วันนี้เป็นขยะ แต่ก็นั่นแหละ นานๆมาออกทริปกับเพื่อนนะครับ นี่ก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว2 เดือนละ ช่องMIN LAMBO นะครับ เพราะว่ารถไม่อยู่เนาะผมก็เลยไม่ได้ออกมาถ่ายคลิปแต่ผมซื้อรถใหม่แล้วผมก็มีรถไง ตอนนี้ ผู้สาวอีกแล้วนะครับคืออย่างหนึ่งนะผมเป็นคนชอบขับรถเที่ยว เพราะว่าผมได้มาเห็นผู้สาวเห็นอะไรเยอะแยะมากมาย มันดีนะครับ <laughs> ดีต่อตาเราเนาะ <coughs> นะข้างในร้านเมื่อกี้ก็สาวเสิร์ฟสวยมาก อะไรครับคุณเพื่อน คุณเป็นอะไรเนี่ย
เอาปูอือลือปูอือลือก่อนบ่
เนี่ย บัว
ไปเลย
มึงสิเฮ็ดหยังอ่ะ มึงสิ
ว่าละเพื่ออยากเสี่ยงเซียมซี
<laughs> บ่อันนี้หรอก
ไปเล่นบ่
เออไปเลย ซัดยาวเลย เบิ้ลทำไมครับ <laughs> ไป Let's go <coughs> สถานีตำรวจบึงโขงหลงนะครับ เราเกรงใจพี่หลวดนิดนึงนะ ไป โหข้างหน้า มันหมอบแล้วนะครับ แต่เราไม่หมอบนะ เพราะว่ารถเราจะวูบ <laughs> เรือบึงโขงหลงเนี่ยสวยมากตรงนั้นจะเป็นหาดคำนะครับ หาดคำสมบูรณ์ มาขับรถเล่นสนุกสนุกวันนี้ ชิวๆ200 โล ทุกคนก็ ดูกันไปยาวๆนะ ทางดีมากทุกคน มันหมอบแล้วมันหมอบแล้ว <laughs> แต่เราไม่ได้หมอบนะ วิ่ง106นะครับ <laughs> ท่อกระป๋องนะครับรถมันเป็นท่อกระป๋อง มันดังกว่ารถผมอีกผมใส่อาคา ปลายดาบด้วยนะ โหหนวกหูจัด <laughs> หนวกหูมากทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะพูดอะไร แต่ผมก็เจ็บคอด้วย เอาซะหน่อยนะครับ เฮ้ยจริงๆอ่ะผมไม่ควรออกข้างหน้าเว้ย เพราะว่าผมไม่รู้ทางทุกคน สาวๆก็จะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ วันอาทิตย์เนาะ นักเรียนก็หยุดโรงเรียนกัน เราอาจจะเห็นคนออกทริปก็ได้ ขนาดเรายังมาเลยนะครับ แต่เสียงท่อเรานี่มันเล้าใจจริงๆนะคือท่อผมอะมันไม่ได้ดังเกินไป แล้วก็ไม่ได้เงียบบิดมันก็มีเสียง ทางไหนถูกต้องไหมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าไปทางไหน เพื่อนเราหายครับ ไปครับไป โอ้ ยิงท่อด้วย สุดแล้วนะครับรถคันนี้มี4 เกียร์นะ MSX อ่ะ โอ้ย หลุมหลุมหลุม โอ้ย โอ้โหเข้าโค้งดูมันเข้าโค้งครับทุกคน อันนี้ผมรู้สึกปวดตูดนะครับนั่งนานๆแล้วแบบ มันปวดตูดมากรถ เบาะมันเป็นเบาะแต่งนะครับเนี่ยมันเป็นเบาะแบบนี้ มันก็เลยปวดตูดนิดนึง คือตอนออกจากปั๊มอ่ะผมบอกว่าให้ยืนพื้น80 90ประมาณนั้นแต่พอมาจริงๆมัน100ตลอดเลย <laughs> ทุกคน เพื่อนอีกคนก็หายนะครับ อ๋อ เอาสักหน่อย แรงครับแรง <laughs> กินโค้งครับ รู้สึกมันมีคนจะแซง เอา สักหน่อย <laughs> คือมันวิ่งได้เท่ากันทุกคน110มันหนีกันไม่ออกหรอกทุกคน เมื่อรถมันเดิมๆทั้งคู่ไง มันก็เดิมผมก็เดิมนะครับ หนีกันไม่ออกจริงๆ เอาวะ เอาหน่อยครับ มามามา ไป <laughs> ไป <laughs> คือทางมันดีมากทุกคน เราก็ไม่ได้แข่งขันนะ เราวัดความเร็ว <laughs> บิดมากกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมเป็นอะไรอ่ะ คือผมบิดแช่ไม่ได้เดี๋ยวรถผมดับ อีกคนตามหลังนะประกบหลัง107 108ครับ ได้แค่นี้จริงๆ โอ้มันเอาอีกแล้วนะครับ ไอ้นี่มัน มักย่อง ขอยาวๆเพื่อนขอยาวๆรถกูกำลังจะแซงมึงแล้ว <laughs> เอา เราตามตูดมันทันอยู่นะครับ นี่ขนาดมันออกก่อนนะ ขอยาวเพื่อนขอยาว ขอยาวครับขอยาว เฮ้ยไปก่อนแล้ว <laughs> ผ่อนนะผ่อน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  เดี๋ยวเราจะดูเพื่อนเรานะครับ ไป โอ้ยไปแล้วครับ เราจะไม่ดูดตูดนะเราจะไปด้วยกำลังของตัวเอง108 107 108 109คือมันก็ไม่ห่างกันเลยนะครับไม่หนีกันเลย มันหนีกันไม่ออกอ่ะทุกคน โอ้โห หนีกันไม่ออกครับ รถผมวูบอีกแล้ว คนรถกูวูบอีกแล้วทุกคน ต้องบิดกุญแจนะครับ คือน้ำมันน่าจะลงไม่ทันทุกคน เนี่ยผมต้องไปแก้ไข หรือถ้าใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำมันลงไม่ทันนะครับ หรือมันร้อนหรือมันอะไรก็บอกผมหน่อยแล้วกัน อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ผมแช่นานไม่ได้มันวูบเลยแต่พอดับกุญแจเปิดใหม่เหมือนหัวฉีดมันทำงาน มันฉีดน้ำมันเข้าแล้วมันก็ ไปต่อได้ จะไม่ขี่เร็วแล้วนะเพราะว่ารถเราดับบ่อยแล้ว4 รอบแล้ว น่าจะมีปัญหานะครับ <laughs> ดับบ่อยอย่างนี้ไม่ดีนะ เนี่ย หมดแล้วนะครับ25 กิโลบึงกาฬ อ๋อปวดขานะครับ ปวดขาไม่ไหวทุกคน แล้วรถมันสั่นด้วยนะมันแบบสั่นๆยังไงไม่รู้ อยากจะแซงแต่ว่ารถเราก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ อ๋อ สั่นจนปวดตูดนะครับรถเนี่ยสั่นแรงมาก คือมันเป็นรถที่ซีซีเล็กใช่ไหมเวลาเราบิดหมดปลอกมันจะสั่นนะครับ ถ้าอย่าง ที่ผมเคยขับ250ตัว ZX25 ก็ไม่สั่น นั่นน่ะรอบสูงกว่ารถคันนี้เยอะนะครับก็ไม่สั่น R6 ก็ไม่สั่น เราจะเค้นรอบตัดก็ไม่สั่นนะครับมันนิ่งสบาย แต่ไอ้รถซีซีเล็กนี่แหละมันสั่น ผมคิดว่านะส่วนตัวผมนะคิดว่ารถมันไม่ค่อย balance เท่าไหร่มันไม่มีตุ้มปลายแฮนด์ด้วย R6 มันมีไง รุ่นใหญ่ๆมันจะมี แล้วก็รถมันก็ไม่สั่นด้วยนะครับ ต่อให้เราเค้นรอบตัดอ่ะถ้าเป็นตัวบิ๊กไบค์มันจะไม่สั่นไม่อะไรเลยแต่เนี่ยนี่วิ่งแค่80นี่ รอบอยู่ 6,000 นี่สั่นทั้งคันแล้วนะตอนนี้ขาผมก็สั่น รับแรงสั่นสะเทือนจากพักเท้าได้เลยนะครับ นั่นแหละ เนี่ยตอนนี้สั่นแรงมาก ฟูฟู สาวครับผู้สาว เราถึงบึงกาฬแล้ว